สวัสดีค่ะ สวัสดี
มันต้องรอหนึ่งมันต้องรอ
กินจนจะหมดแล้ว
มันต้องรอหนึ่งวัน
<laughs>
ละ มาดิ
นึกขึ้นได้
ไอโจทย์เกมไอโจทย์เกมกาก
แอร์ลงหัว
เราจะเปลี่ยนฉายาจากไอโจทย์เกมซิ่งแล้วกลายเป็นไอโจทย์เกมกาก
สวัสดีนะคะ ไม่รู้แบตหมดหรือเปล่า
ใครรู้จัก ก็ขอเปลี่ยนตั้งค่าใหม่ก่อนนะครับตั้งค่ายังไม่เอาหรอ
ตำแตงไข่ต้มอะค่ะ อารมณ์แบบอยากกิน
เอาละ เลือกไปผมเลือก
จะหมดแล้ว
ไปแล้ว
ไปเผ็ด
เราไม่ได้ซื้อเครื่องของเลย
ตำแตงพริกแห้ง
ช็อตที่เรา
อ๋อ
อันนี้อ่านคลิปอยู่
ใช่ครับ ก็งง กินไปตั้งนานจะหมดอยู่แล้วเอ๊ะทำไมไม่อัด ไม่ได้ไปกดอัด หมดแล้วค่ะ คุยไปตั้งนาน กินไปตั้งนาน
หมวกเราพังไง
ลืมกดบันทึก
โอ้โหเหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดนเนอะ
แบบนี้ว่า เดี๋ยวแต่พริกให้ดู แบบนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่ายกซด <laughs>
กระโดดย่อแล้วก็ยิงหัว คม
เลี่ยง ไข่ต้ม2ฟอง ผัก อะไรลงมา ตำแตง
อันนี้อัดคลิปอยู่เนี่ย
ไข่ต้ม ใช่ครับ กินผักจะเป็นมั้ย
โอ้โหลืมซื้อหมวก ไม่น่าล่ะ
เรียงเลยค่ะ